เมืองมรกตริมน้ำเหืองเป็นจุดเชื่อมความสัมพันธ์การค้าและเชื่อมโยงวัฒนธรรม ประดุจดังเครือญาติที่แลกเปลี่ยนอารยธรรมของแต่ละวิถีชีวิต ผ่านช่วงกาลเวลามาช้านาน สะพานมิตรภาพน้ำเหืองไทยลาวเป็นสะพานเพียงแห่งเดียวของจังหวัดเลยด้วยระยะทาง 8 กิโลเมตรจากตัวอำเภอท่าลี่ สู่จุดแลกเปลี่ยนสินค้าและแหล่งท่องเที่ยวของเมืองเลย สะพานมิตรภาพไทยลาวเปิดใช้เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2547 เชื่อมระหว่างอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยกับเมืองแก่นท้าวแขวงชัยบุรีและที่สำคัญยังเป็นเส้นทางสู่แขวงหลวงพระบางเมืองมรดกโลกนอกนั้นแล้วในอำเภอท่าลี่ยังเป็นแหล่งวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนา มีพระธาตุเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเมืองท่าลี่อันได้แก่พระธาตุสัจจะ พระธาตุอุโมงค์ และพระธาตุมะนาวเดียวซึ่งพระธาตุแต่ละองค์นั้นมีประวัติที่ยาวนานพร้อมกับเสน่ห์ที่วิจิตรและสีสันแตกต่างกันไป แต่ที่เห็นเด่นชัดที่สุดน่าจะเป็นพระธาตุสัจจะ
พระธาตุสัจจะวัดลาดปู่ทรงธรรมอำเภอท่าลี่จังหวัดเลย สร้างขึ้นเพื่อเป็นการต่อชะตาให้กับองค์พระธาตุพนมที่ได้พังทลายลง เหตุผลที่ตั้งชื่อว่าพระธาตุสัจจะก็เป็นการ ตั้งสัจจะเพื่อให้องค์พระธาตุนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี สรุปได้ง่ายๆก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพราะการตั้งสัจจะอธิษฐาน พระธาตุสัจจะมีความสูงทั้งหมด33 เมตรนะซึ่ง เหตุผลที่ว่า33 เมตรก็คือ ร่างกายของคนเรามีอาการทั้งหมด32รวมใจอีกหนึ่งดวงเป็น33เพราะฉะนั้น พระธาตุแห่งนี้เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระอรหันตธาตุ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็เป็นที่เคารพสักการะบูชาบรรดาพุทธศาสนิกชน พี่น้องชาวจังหวัดเลยทุกๆอำเภอ
อำเภอท่าลี่นั้นได้จัดงานตุ้มควายไหว้พระธาตุซึ่งเป็นงานสำคัญของอำเภอท่าลี่ในช่วงของเดือนธันวาคมทุกๆปี ชาวท่าลี่ได้วางรากฐานและการดำเนินชีวิตตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงการสร้างภาพลักษณ์ที่เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวหน้าด่าน ประตูสู่มรดกโลกเมืองหลวงพระบางอีกแห่งหนึ่งด้วยค่ะ ที่นี่ก็ยังมีกลุ่มหัตถกรรมหวายและผ้าทอบ้านนากระเซ็ง ซึ่งเกิดจากการรวมตัวของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรที่ว่างจากการทำไร่ทำนา มาร่วมกันสร้างสรรค์สินค้าดีๆ ที่มาจากฝีมือของชาวบ้าน โดยได้รับการสนับสนุนจากตัวจังหวัด
กลุ่มเฮาก็เริ่มเฮ็ดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 38ค่ะ ตอนแรกก็เริ่มเฮ็ดจากครอบครัวก่อน วันนี้ก็เลยพอดีเจ้าหน้าที่ของกศน.นี่นะคะออกพื้นที่มาเพราะก็เลยว่าอยากจัดตั้งเป็นกลุ่มบ่ ก็เลยว่าอยากได้เพิ่นก็หาสมาชิกก็เลยพอดีไปหาสมาชิกได้20คนค่ะ ก็มา จัดตั้งเป็นกลุ่มปีพ.ศ. 2541อะค่ะ วันที่4สิงหาเนี่ยค่ะ ทางกลุ่มก็ทำกันมาเรื่อยๆ ก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็มีสมาชิกอยู่36คนค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็มี ของตกแต่ง ครัวเรือนนะคะ ของตกแต่งบ้านก็มีทุกอย่างอะค่ะ ตั้งแต่โซฟา เก้าอี้ โต๊ะกินข้าว โต๊ะเครื่องแป้ง เตียงนอนพวกนี้ค่ะ ทางอำเภอก็สนับสนุน แล้วก็จังหวัดก็สนับสนุนค่ะ เรื่องรายได้เนาะค่ะ เรื่องรายได้ของกลุ่มนี่ก็ ต่อเดือนก็ เขาจ่ายเงินตามชิ้นงานนะคะ แล้วก็ สมาชิกก็มีเงินออม มีการออม แล้วมีเงินปันผลปลายปี นี่ค่ะ แล้วก็คันคือว่าคันผู้ใดเฮ็ดหลายก็คือได้หลายเฮ็ดน้อยก็คือได้น้อยอย่างน้อยๆตามรายได้ต่อเดือนก็ 4,000 ถึง 5,000 บางคนก็ถึงหมื่นหรือหมื่นกว่าบาทนี่นะคะ
ผู้คนที่นี่ก็ยังคงรักษาไว้ ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีที่งดงามสืบต่อกันมา และเพื่อความสมดุลและคงไว้ซึ่งวิถีการดำเนินแห่งชุมชน